สวัสดีครับ ครั้งนี้เป็นคลิปที่2นะครับที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยม ท่านผู้รู้ที่สะสมของประวัติศาสตร์หลายๆอย่างไว้นะครับ ก็ มาสะดุดตรง เนี่ยครับ ชิ้นนี้เลยนะครับ เป็นแม่พิมพ์ นี่เป็นแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์เป็นแผ่นตะกั่วที่แกะลาย นะครับแปะอยู่บนน่าจะเป็นไม้สักครับขนาดก็ประมาณฝ่ามือผมนะครับ ก็เลยถามท่านว่าไอ้นี่เป็นแม่พิมพ์อะไร ท่านก็บอกว่าเป็นแม่พิมพ์พระใบโพธิ์ ผมก็เอ๊ะพระใบโพธิ์ไม่เคยได้ยินก็เลยถามประวัติท่านท่านก็เล่าเมตตาเล่าให้ฟัง พระใบโพธิ์เป็น วัตถุมงคลที่จัดสร้างที่วัดชนะสงครามปี 2484 นะครับ ซึ่งน้อยคนที่จะมีวัตถุมงคลชนิดนี้เก็บไว้ นะครับ ถามว่าผู้จัดสร้างคือใครเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียด ให้ทราบนะครับพระใบโพธิ์เวลาจัดสร้างออกมาเนี่ยจะพิมพ์ลงบนในแม่พิมพ์โทษที ใน ใบโพธิ์ที่มาจากประเทศศรีลังกานะครับ รูปอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับแสงจะท้อนจะจัดพิมพ์ลงไปที่ ใบโพธิ์ใหญ่ๆนะครับแล้วก็เอาไว้บูชาในบ้านนะครับ ผู้จัดสร้าง วัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับผมจะมีรูปหนึ่งให้ดูนะครับรูปนี้ เป็นรูป ที่ ถ่าย โดยมีพระมหากษัตริย์นะครับพระองค์หนึ่งยืนเป็นประธานตรงกลางคือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับรัชกาลที่6นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามี สุนัข ที่ชื่อว่าย่าเหลนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมี ข้าราชบริพารที่กอดสุนัขเนี่ยนะท่านนี้แหละครับเป็นท่านจัดสร้างเป็นที่ท่านจัดสร้างนะครับเดี๋ยวจะมีภาพที่ชัดนะครับ ส่วนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ในตำแหน่งตอนนั้นท่านเป็นพญาพานทองนะครับ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคตนะครับท่านทั้งสองก็อุปสมบทพร้อมกันนะครับ ท่านนี้ อุปสมบทแล้วไม่ได้สึกนะครับ หลายๆคนที่ รับทราบจะไม่รู้ว่าก่อนที่ท่านบวช จะเป็น ตำแหน่งพญาพานทองที่รับใช้รัชเกล้ารัชกาลที่6นะครับท่านคือเจ้าคุณนอนะครับวัดเทพศิรินทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เห็นภาพของท่านนี้ชัดๆอีกทีนะครับ เนี่ยครับ ท่านนี้นะครับที่เป็นผู้จัดสร้างวัตถุมงคลที่เมื่อกี้เราได้เห็นกันก็คือพระใบโพธิ์ท่าน มีนามว่า หลวงภูมินาคสนิทนะครับเป็นข้าราชบริพารใน รัชเกล้ารัชกาลที่6นะครับ ก็จะมีรูป ที่ท่านถ่ายกับอันนี้ประวัติศาสตร์เหมือนกันนะ พอทราบไหมครับอันนี้เป็นพระเกจิท่านไหนท่านเป็นหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับหลวงภูมิท่านยืนอยู่ตรงนี้นี่นะครับ ในสิ่งที่ เอามาให้ดูวันนี้เพราะต้องการให้เห็นว่า เรายังมีของดีอีกหลาย หลายชิ้นที่หลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับ พระใบโพธิ์เนี่ยปลุกเสกครั้งแรกที่วัชนะสงครามปี 2484 นะครับและได้นำเข้า พุทธาภิเษกอีกครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมกับ พระกิ่งและขันน้ำมนต์ของวัดเทพศิรินทร์ปี 2495 เห็นไหมครับหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือเก่ามากเลยนะครับ เมื่อกี้พยายามจีบท่านนั้นบอกท่านไม่ขายมีเล่มเดียวนะครับก็โอเคเก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะครับนี่นะครับหลวงภูมิท่านได้ เขียนไว้ชัดเจนนะครับโอกาสนี้ข้าพเจ้าได้นำ ธงฉับพลันรังสีและ ธงมิ่งมงคลรัตน์พร้อมด้วยพระใบโพธิ์ประจำวันที่จะจัดสร้างขึ้น เมื่องานวัฒนสงครามเข้าอาศัยบารมี อิทธิพลในพิธีปลุกเสกในครั้งนี้ด้วยนะครับและลงชื่อเป็นหลวงภูมินาคสนิทนะครับเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็น ของสะสมแล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่มีชิ้นเดียวในโลกนะครับวันนี้ก็เลยเอามา แบ่งกันชมนะครับผมก็จับแล้วก็ขนลุกนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอนาคต ข้างหน้าก็อาจจะขออนุญาตท่านทำคลิปหลายๆอย่างนะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับครั้งนี้ถ้ามีใครมีข้อมูลอะไรก็แชร์กันมาได้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ